กระทรวงศึกษาธิการเปิดโครงการไปโรงเรียนปลอดภัยณโรงเรียนราชาธิวาสครับ เมื่อวันที่ 16 พฤษภาคมที่ผ่านมา นายจาตุรนต์ฉายแสง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้เป็นประธานเปิดโครงการไปโรงเรียนปลอดภัย โดยกล่าวว่าภารกิจของกระทรวงศึกษาธิการนั้น นอกจากจะให้การศึกษาให้ความรู้แล้ว การที่จะอบรมให้เด็กมีความประพฤติดีและมีความปลอดภัย เป็นภารกิจที่สำคัญไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากัน คือการดูแลให้นักเรียนมีความปลอดภัย ซึ่งการที่จะทำให้นักเรียนมีความรู้ มีระเบียบวินัย มีคุณธรรมจริยธรรมอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข ไม่ก่อปัญหาสังคม ตลอดจนการคุ้มครอง และส่งเสริมความประพฤตินักเรียนนักศึกษาให้เป็นไปตามเจตนารมณ์ของพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็กพุทธศักราช 2556 หลังจากนั้นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้ทำการตัดริบบิ้น เปิดงานและปล่อยขบวนรถยนต์ศูนย์เสมารักษ์กระทรวงศึกษาธิการ รถยนต์ศูนย์เสมารักษ์บางแค รถยนต์ศูนย์เสมารักษ์มีนบุรี รถยนต์ศูนย์เสมารักษ์ดอนเมือง รถยนต์ศูนย์เสมารักษ์บางนา และรถยนต์ศูนย์เสมารักษ์ในสถานศึกษาเขตกรุงเทพมหานคร พร้อมทั้งจัดพนักงานเจ้าหน้าที่ส่งเสริมความประพฤติ นักเรียนและนักศึกษาประจำรถยนต์ไปช่วยดูแลป้องกันและป้องปรามอีกด้วย